สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับ รถไถนาสามล้อมืออาชีพนะครับโดยช่างต่อยนะครับสวัสดีครับช่างต่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมช่างต่อยหรือสุรินทร์นันทวงศ์ครับ เป็นช่างที่ทำรถไถนาสามล้อ คือรถไถนาสามล้อของเรานี่ก็ทำงานทำประโยชน์ได้หลายอย่างก็คือเราพัฒนาจากรถไถนาเดินตาม มาพัฒนาเป็นรถนั่งขับแบบสามล้อ จะ ไถไถนาได้ดันดันดินได้ แล้วก็สูบน้ำฉีดพ่นยา
ครับ
ตัดหญ้าหยอดข้าว
ครับอ๋อ
คืออยู่ในรถตัวเดียวกันสามารถสามารถทำได้ครับ
ครับทำงานได้หลายอย่างเลยนะครับ ครับ
สำหรับพวกปั๊มน้ำกับเครื่องพ่นยาจะมาวางในแท่นในจุดนี้
ครับ
คือวางในจุดนี้เราก็สามารถทำได้โดยใช้เครื่องตัวเดียวกัน
ครับแล้วเราไปดูตรงผานไถบ้างครับ
คือคือผานไถนี่จะเป็นสาม ไถสามไถ
ไถสามผานสามผานนะครับ
สามสามใบ สามใบเป็นของแบบยกหางด้วยระบบไฮดรอลิกครับ
อ่าระบบอันนี้เป็น
ครับ
กระบอกไฮดรอลิกนะครับ
ครับมันจะมีแขนปรับเหมือนรถใหญ่
ครับ
เหมือนรถใหญ่เลย
ส่วนการควบคุมตรงไหนครับคัน control ตรงไหนครับ
การควบคุมนี่เราจะยกไอ หางขึ้นลงในตัวนี้
ตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ผานไถก็ผานดันดินก็ใช้ตัวเดียว
ด้านดินก็อยู่ในตัวเดียวกันครับด้านนี้ก็อยู่ในตัวเดียวกัน
ครับ อ๋อ
แล้วก็
โอเค
เป็นไม่ว่าจะเป็นเครื่องสิบเอ็ดแรง หรือเก้าแรงขึ้นไปก็ถือว่าใช้ได้ แต่แล้วแล้วแต่ลูกค้าต้องการเครื่อง
ครับคันนี้เป็นกี่แรงครับ
ตัวนี้เก้าแรงครับ
อ๋อเก้าแรงเราจะใช้สิบเอ็ดแรงก็ได้นะครับ
ครับสิบเอ็ดแรงสิบสองแรงสิบสามหรือสิบสี่แรงก็ได้
อ๋อครับสำหรับราคาคันนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ ราคานี้ถ้าเป็นถ้าพูดถึงว่าเราเป็นตั้งเกณฑ์ไว้ที่เครื่องสิบเอ็ดแรงสิบเอ็ดแรงคูบูต้า คูบูต้า อาร์ ที แล้วก็โครงสยามคูบูต้าคือเราต่อเติมเสร็จแล้วอยู่ในราคาราคาตัวนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
อ๋อครับผม
คือตัวนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนี่จะได้ใบดันหน้าด้วย
ไปด้านหน้า
ครับแล้วก็มีผานไถสามผานแล้วก็มีคาด คืออุปกรณ์ที่
อุปกรณ์ต่อพ่วง
ต่อเติม อุปกรณ์ที่ติดกับรถ
ครับสำหรับใครที่สนใจ รถคันนี้สามารถติดต่อได้ทางไหนครับ
ก็ตามเบอร์โทรเลย ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สอง ครับ
ครับช่างต่อยนะครับ
ครับจากช่างต่อยช่างต่อย
ครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูการทำงานจริงๆกันเลยนะครับ
ครับครับคือตัวนี้เป็นรุ่นรุ่นมือหมุนครับรุ่นมือหมุนก็เราก็สตาร์ทคือเราก็สตาร์ทแล้วก็เปิดเบาะ
ครับ ครับ
เปิดเบาะแล้วเราก็
การสตาร์ทก็เป็นปกติเหมือนรถไถนาเดินตามทั่วไปนะครับ
ครับปกติมือหมุน มือหมุนธรรมดา
ก็แค่เร่งคันเร่งแล้วก็สตาร์ทเป็นปกติ
ครับ
มันเป็นคันยก คันยกนะครับ มันเป็นคัน control นะครับ
คือตอนนี้จะสาธิตดันดันป่าก่อนครับ
ไป
คือตัวนี้ในการยกหางขึ้นลง
อืม
แบบนี้เลยเลย
ครับ
ครับ
ตอนสามนาทีเลยครับสามนาที เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับการดันป่านะครับ ในป่ารกมากนะครับเหมาะสำหรับใครที่มีสวนมีนามีไร่นะครับ รถไถคันนี้มีความคล่องตัวสูงมากครับ วงเลี้ยวแคบมากครับประมาณ ประมาณสองเมตรครับ นะครับ ดูความแรงของมันครับ ให้เป็นทดสอบการดันป่าครับ ป่าราบหมดครับ แรงสุดยอดนะครับอันนี้สามารถเราเอาไปต่อพ่วงกับเทรลเลอร์ได้ไหมครับการต่อพ่วงนี้ก็ถือว่าใช้ได้โอเคมากครับ ป่ารกๆนี่ราบหมดครับ อ่า